สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยเลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็วันนี้เนี่ยหญิงจะพามาเจอกับรถ SUV ที่เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งอีก 1 คันนะคะ คันนี้เนี่ยเป็น Ford Everest นะคะ ชุดแต่งมาแบบว่าครบจัดเต็มเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้หล่อมากๆเลยนะ แล้วรถเองเนี่ยก็ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 50,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมพร้อมหญิงเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็น Ford Everest นะคะ รุ่น 2.2 เป็นรุ่นท็อปสุดหลังคาซันรูฟนั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นตัวโฉมเชนแล้วก็คือเป็นปี 2018 นั่นเองนะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะ แล้วก็เช็คศูนย์ตลอดเลย คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยชุดแต่งหล่อๆสีดำรอบคันเลยนะคะ อย่างตัว คำว่า Ford กระจังด้านหน้านี้นะคะ ก็เปลี่ยนเป็นสีดำแล้วนะ คือแบบดูหล่อดูคมเข้มมากนะคะ แล้วก็ชิ้นล่างอันนี้ก็คือปกติเนี่ยเขาจะเป็นสีเทานะคะ ก็ แต่งมาเป็นสีดำเช่นกันนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ อย่างที่หญิงบอกว่าเป็นรถบ้านมือเดียวรุ่นท็อปสุด ประวัติคือดีมากๆนะคะ คันนี้เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 50,000 กิโลเช็คศูนย์ตลอดเนาะ แล้วก็คันนี้นะคะ แถมฟรียางใหม่ปี 2021 เลยนะ ล้ออัลลอยนะก็เป็นขนาดเดิมจากสเปคโรงงานเลยนะคะ นี่เลยอะค่ะ ใครได้ไปนี่คือคุ้มสุดๆนะ ซุ้มล้ออันนี้ก็คือเป็นสีดำแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นสีดำรอบคันเลย คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ 2.2 นะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีดรุ่นท็อปสุดนะ มือจับอันนี้ก็มาพร้อมด้วยเป็นครอบสีดำแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ภายในตัวรถเนี่ยมีความหรูหรามากนะคะ เพราะว่าสีภายในตัวรถเนี่ยของเขาจะเป็นสีเบจแบบนี้นะคะ มาพร้อมด้วยเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะคะ สภาพเบาะเนี่ยไม่มีริ้วรอยการขาดหรือยับย่นใด ๆนะคะ สภาพหนังคือดูดีมาก นี่เลยค่ะ พวงมาลัยเองเนี่ยเป็นตัวพวงมาลัย multifunction แล้วนะ เป็นพวงมาลัย multifunction แล้ว แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวระบบไฟนะคะ ระบบไฟต่างๆ ไฟหรี่ไฟหน้านะคะ แล้วก็อันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านั่นเอง คันนี้มาพร้อมด้วยตัวฝาท้ายไฟฟ้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์พร้อมกัน นี่นะคะ กุญแจฟอร์ดของเรา มาพร้อมด้วยกุญแจฟอร์ดของเรามี หุ้มด้วย Kevlar มาแล้วด้วย เดี๋ยวเรามาชมกันว่ารถคันนี้เนี่ยจะประวัติดีแล้วก็สวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกัน คันนี้นะคะเลขไมล์เนี่ยใช้ไปเพียงแค่ 54,000 กิโลเท่านั้นนะ 54,000 กิโลเท่านั้น มีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอด อันนี้เป็นหน้าปัดมีความแบบหรูหราพรีเมียมนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอเองเนี่ยก็มาครบให้หมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Navigator การเชื่อมต่อใดๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแอร์อัตโนมัติต่างๆนะคะ ระบบของรถยนต์นั่นเอง ที่ชาร์จแบตก็มีมาให้ครบทุกจุด ระบบความปลอดภัยก็มีมาให้ครบอีกเช่นกันนะคะ สภาพภายในเนี่ยคือสวยแล้วก็กริบมาก คันนี้อย่างที่แจ้งนะคะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถที่มีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์ให้ทุกระยะเลย แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือคันนี้นะคะ แถมฟรี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ฟอร์ดให้อีกด้วยนะคะ อันนี้เปลี่ยนถ่ายมาแล้วเนาะ ก็คือ อันนี้เดี๋ยวหญิงให้ดูภายในเล่มก่อนนะ อันนี้ก็คือเป็นระยะที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกระยะที่มีการเช็คศูนย์ตามระยะมาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วคันนี้เอง ตอนนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่เดี๋ยวเรามาชมเลขไมล์กันอีกทีหนึ่ง เลขไมล์อยู่ที่ 54,000นะคะ แล้วก็คันนี้ เช็คระยะครั้งถัดไปจากศูนย์ฟอร์ดนะคะ เช็คระยะครั้งถัดไปเนี่ยก็คืออยู่ที่ 64,000 นั่นเองนะคะ ครั้งถัดไประยะทาง 64,000 นะคะ ถึงบอกว่าคันนี้เนี่ยรถกริบมากจริงๆนะคะ เป็นรุ่นท็อปสุด เป็นรุ่นท็อปสุดหลังคาซันรูฟแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเนาะ นี่คันนี้มาพร้อมด้วยหลังคาซันรูฟมูนรูฟหมดแล้วนะคะ หล่อๆแบบนี้เลย นี่นะคะ แล้วเราก็ อันนี้ก็คือเหมาะมากกับการไปเที่ยวแบบด้านนอกหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คือเหมาะมากจริงๆ ช่วงนี้เนาะ นี่ใครที่ชอบไปเที่ยวป่าเที่ยวเขานะคะ คันนี้เหมาะมากๆ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันก่อน แล้วเดี๋ยวหญิงจะพาไปชมภายนอกรถพร้อมกันนะคะ อันนี้ปิด หลังคาสลูปนะคะ ภายในตัวรถเนี่ยตัวเบาะด้านในคือกว้างหมดแล้วสภาพเบาะคือดูดีหมดนะคะ นี่เลยแล้วก็มาด้วยพรมเข้ารูปทั้งคันแล้วนะคะ มาด้วยพรมเข้ารูปทั้งคันเลย เดี๋ยวเราไปชมตอนหลังกันว่าตอนหลังจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ รถคันนี้เป็นรถที่ มีประวัติเช็คศูนย์ให้ตลอดนะคะ รถไม่มีการชนหนัก ไม่มีการพลิกคว่ำไม่มีการจมน้ำไม่มีการตัดต่อใดๆนะคะ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยเลยนะ อันนี้ก็มีแอร์แยกส่วนระหว่างด้านหน้ากับแถวหลังมาให้ครบหมดแล้วนะคะ คันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าแถมฟรีนะคะยางใหม่ปี 2021 แล้วก็แถมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องจากศูนย์ 10,000 กิโลนะคะ เข้าอีกทีก็คือระยะที่ 64,000 นั่นเอง ที่สำคัญมาพร้อมด้วยชุดแต่งหล่อๆสีดำ รอบคันเลยนะคะ ในส่วนของตัวชิ้นนี้นะคะ ปกตินะเขาจะเป็นสีเทา อันนี้ก็คือแต่งมาเป็นสีดำหมดแล้วนะ นี่เลย ที่สำคัญรถใช้น้อยมาก ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 50,000 กิโลเท่านั้นนะคะ ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 50,000 กิโลเท่านั้น เป็นรถบ้านมือเดียว เป็นรถบ้านมือเดียวนะ ใครสนใจเนี่ยแวะมาดูกันได้เลยนะคะ พรมเข้ารูปทั้งคันเลย ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะเองเนี่ย เบาะตอนหลังก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะไฟฟ้า ปรับขึ้นเป็นไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ เป็นไฟฟ้าอัตโนมัติ ใช้งานง่าย เวลาพับไปเนี่ยเบาะแถว 2 กับแถว 3 ก็คือจะเรียบเป็นระนาบเดียวกันแบบเมื่อสักครู่ที่ปรับให้ดูเลยนะคะ เป็นเบาะเป็นฝาท้ายไฟฟ้า เบาะไฟฟ้าคือออปชันนี้ต้องเรียกว่ามาครบจัดเต็มจริงๆนะคะ มาครบจัดเต็มที่สำคัญเครื่อง 2.2 เนี่ยภาษีถูกด้วย เท่านั้นยังไม่พอนะคะ รุ่นนี้นี่ต้องแบบ เป็นรุ่นอีกหนึ่งรุ่นที่ประหยัดน้ำมันเลยเนาะใครสนใจเนี่ยสามารถแวะมาดูรถจริงที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราได้เลยนะคะ ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ใกล้กับสมาคมชาวปักใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนั่นเอง ห่างจาก 2 จุดนี้โดยประมาณสัก 300-400 เมตรนะคะ อีกหนึ่งจุดใหญ่ๆก็คือเป็นสายใต้ใหม่ เป็นสายใต้ใหม่นะคะ สายใต้ใหม่นะห่างจากร้านโดยประมาณ 1 กิโลนะคะ แต่ว่าถ้าหากท่านไหนมาไม่ถูกยังไงเนี่ย สามารถ search Google Map ได้เลย เป็นชื่อของร้านได้เลยนะคะ 19 โพธิ์ศรีทองรถมือ 2 นั่นเอง คราวนี้นะคะก็มาถึงในส่วนของราคาพิเศษกัน เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคาพิเศษกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูก
ค่ะคันนี้นี่ต้องบอกว่าคุ้มแสนคุ้มเลยนะ ได้เป็นรถยนต์ SUV 7 ที่นั่งแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ รถใช้น้อยมากใช้ไปเพียงแค่ประมาณ 50,000 กิโลเท่านั้น มีประวัติเช็คศูนย์ให้ทุกระยะเลยนะคะ แล้วที่ร้านของเราเองเนี่ยก็รับประกันว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อนะคะแล้วก็รับประกันการโอนทุกกรณี รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจเนี่ยสามารถแวะมาดูรถจริงที่ร้านได้เลยเนาะที่สำคัญนะคะ ซื้อสดกับที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยไม่มีบวกแวตเพิ่ม 7% นะคะ คราวนี้เนี่ยเราก็มาถึงในส่วนของราคากันบ้างเนาะคันนี้นะคะ ราคาปกติเนี่ยอยู่ที่ 1,048,000 บาทนะคะ วันนี้เนี่ยคุณลูกค้าของหญิงที่มาจากทางช่องทางออนไลน์นะคะ ก็ต้องได้ราคาพิเศษเหมือนเดิมนะคะ ราคาพิเศษของวันนี้นะคะสำหรับเจ้าคันนี้เลยนะคะ วันนี้ราคาโปรโมชั่นพิเศษเนี่ยเหลือเพียงแค่ 998,000 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งราคานี้เนี่ยคุณลูกค้าที่เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ และหลังจากที่ฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 16,000 กว่าๆเท่านั้น อันนี้ก็คือหญิงคำนวณให้เป็น 84 งวดนะคะ ส่วนท่านไหนที่อยากจะให้เรทผ่อนต่อเดือนลดลงกว่านี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้เลย หลังจากที่เราเพิ่มเงินดาวน์ เรทผ่อนต่อเดือนของเราเนี่ยก็จะลดลงตามลำดับเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ หากคุณลูกค้าที่ต้องการผ่อนไฟแนนซ์เนี่ย เรามีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.49% นั่นเองนะคะ ไม่แพงเลยเนาะ ท่านไหนอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถโทรมาหาหญิงได้ที่เบอร์ 0888974888 นั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวก็ต้องที่นี่เลยนะคะ 19 โพธิ์ศรีทองรถมือ 2 นั่นเอง แล้วก็ไม่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆ กับที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเหมือนเดิมเลยนะ ส่วนท่านไหนอยากทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามหญิงเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญหากคุณลูกค้าไม่สะดวกขึ้นมาดูรถ สามารถดูรายละเอียดจากคลิปนี้ได้เลย หลังจากที่ดูแล้วเนี่ยสามารถล็อกทำเรื่องล็อกรถไว้ แล้วเรามีบริการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้านนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยเนาะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยก็สามารถซื้อรถได้ง่าย ๆ กับเราเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้ก่อนที่จะจากลากันไป อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้มีกำลังใจในการพาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ อย่าเพิ่งซื้อรถมือสองหากยังไม่ได้ดูรถที่ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเรานะคะ ร้านของเราเนี่ยเราการันตีเรื่องสภาพเลยเนาะอย่าลืมแวะมาชมรถกันเยอะๆนะคะ วันนี้หญิงขอตัวไปแล้วจริงๆนะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ รถสวยๆคันใหม่คันหน้านะคะ วันนี้หญิงไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย